หมอปลายว่าใครจะได้นั่งเก้าอี้นายกอะ อย่าตอบแบบแบ่งรับแบ่งสู้เลยผิดก็ผิดถูกก็ถูกดวงจริงๆใครควรนั่งค่ะ เอาเหรอ อุ้ยตายพูดแบบนี้ เรียนถามหน่อยสิคะครึ่งปีหลังประเทศไทยจะมีโอกาสสงบสุขจริงจังไหมเจ้าคะ ท่านทำอย่างนี้เลยเหรอคะ
อืม
เหรอ ฮะ ยากท่านพูดว่ายากใช่ไหมคะเห็นกระซิบ
ยาก
เอาเหรอคะ โอ้ยถ้าอย่างนี้เราจะอยู่กันต่อยังไงเจ้าคะเพราะอะไรทำไมมันถึงยากมันมีอะไรเป็นกาลกีนีอุ้ยตายเรียนพูดแรงไปมันมีอะไรขัดขวางทางสงบเหรอเจ้าคะ
มีค่ะ
เหรอ
ใช่
เราขจัดปัดเป่าได้ไหมคะเรียกว่าเรามีมนทินก็
อืม
อาบน้ำถูสบู่กายาของท่านหรือไปรดน้ำมนต์ไหมเจ้าคะมีทางแก้ไหมคะ
อืม อันนี้น่าจะรดน้ำมนต์ไปไม่ถึง <laughs> ไปไม่ถึง
เอาไปไม่ถึง รุนแรงมากเช่นอะไรพอบอกได้ไหมคะ
หลักๆปีนี้ก็น่าจะลงถนน เป็นเรื่อง <laughs> เอ๊ะเราไปเรื่องไหนเนี่ย
ท่านเจ้าขาลงเครื่องมาแป๊บเดียวจะไปนอนมุ้งใส่บัวนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ดีไหมเจ้าคะท่านเจ้าขาเรียนต้องเรียนถามกับการเมืองมันละอุผิดปกติอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ตั้งแต่เลือกตั้งนะคะท่านบอกไม่เห็นหีบก็มีหีบท่านบอกว่าอาจจะมีการเลือกตั้งจริงแต่ไม่ได้เป็นนายกไม่ได้มีรัฐบาลเรียนว่าตอนนี้มันก็หล่อมล่อหล่อมล่อมันจะได้ไม่ได้ไม่รู้ตกลงคุณพิธาจะได้เป็นนายกไหมเจ้าคะ
อืม เอาก่อนเรื่องเมื่อกี้ไม่เห็นหีบแต่เห็นกล่องนะคะ กล่องพลาสติกใช่ไหม
อุ้ย อ๋อ
เขาไม่ได้หยอดลงหีบแล้วเขาหยอดลงกล่อง
ดีไม่ใส่ตะกร้าซักผ้ากับกล่องกระดาษก็ดีแล้วนะคะ
ใส่กระบุงด้วยนะคะ
อ๋อเห็นไหมนี่ไปอยู่ตั้งไกลบวชแล้วตัดกิเลสยังเห็นหมดเลยนะคะ
โอ้อะไร
ครบเลยสรุปแล้วคุณพิธาจะรอดไหมเจ้าคะ
ค่ะ ห่วงค่ะว่าจะไม่ใช่ต้องใช้คำนี้เลยเพราะว่า แล้วก็เรื่องของคุณพิธาเนี่ยพูดตรงๆว่าน่าจะเป็นฉนวนของ ทุกอย่าง อืม
แล้วดวงของคุณพิธาเขาล่ะคะตอนนี้เดียนว่ากราฟชีวิตเขาน่าจะพุ่งเพราะเขาได้รับการสนับสนุนแรงเชียร์จากผู้คนเป็น10
ค่ะ
กว่าล้านอย่างเงี้ยทำไมคนเราคนรักตั้งเยอะดวงยังไม่ดีอีกเหรอเจ้าคะ
อืม จริงๆมันไม่ใช่ของคุณพิธาไม่ได้อยู่ในเคสของคำว่าดวงนะหนูว่าน่าจะอยู่ในเคสของคำว่า อยู่ในกฎ หมู่
กดหมู่ กดหมู่
ใช่ไหม มันไม่ปกติอะค่ะมันไม่ได้เหมือนกับพื้นดวงเพราะพื้นดวงเนี่ยคือตอนนู้นหนูก็เคยพูดไว้ที่มีคนเอาคลิปมาลงที่บอกว่า คุณนาหน้าขาวน่ากิน อ่ะโอเคใช่หนึ่งดอกแต่คือหลังจากนั้นเนี่ยพอมานั่ง ดูตัวเองอีกรอบหนึ่งว่าเคยพูดอะไรไว้และที่ท่านยมพูดอะไรไว้ก็คือแบบว่ามันมี part ต่อ มันไม่ได้จบแค่คุณพิธาคนเดียว มันมี part ต่อเพราะฉะนั้นเนี่ยดวงของคุณพิธาเนี่ยถึงแม้ว่าจะพุ่ง แล้วก็ได้รับคำว่าเป็นนายกนะคะเพราะว่าอยู่ต่างประเทศทุกคนก็บอกว่าดีใจกับคุณด้วยนะที่ได้นายกใหม่ที่แบบเป็นวัยรุ่นเป็นคนรุ่นใหม่
ค่ะ
ซึ่งจริงๆในประเทศเราก็ยังไม่ได้ถูกต้องตามกฎหมายใช่ไหมคะ
เราก็ยังไม่ได้มีการยอมรับและประกาศอย่างเป็นทางการเรียนถามหน่อยสิคะถ้าเป็นอย่างนี้ดวงคุณพิธาก็พระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกค่ะความแน่นอนยังไม่ได้เรียนต้องเรียนถามค่ะแล้วคุณเศรษฐากับคุณอุ๊งอิ๊งล่ะคะจะมีวี่แววไหมคะถ้าเกิดคุณพิธามีอันเป็นไปอะค่ะ
ใช่ ก็จริงๆคุณเศรษฐาคือ เฉลยเลยนะคุณนาหน้าปรุของหนูนี่แหละ ที่เคยพูดมาตั้งนานนานแล้วค่ะตั้งแต่ก่อนที่จะทราบว่าท่านลงตรงนี้ก่อนที่ท่านจะเปิดตัว
คุณน้าหน้าปู่
ใช่ค่ะหนูใช้คำนี้มาซึ่งออกมาปุ๊บก็ค่อนข้างจะเซอร์ไพรส์ว่าแบบค่อนข้างจะชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ แล้วคุณน้าหน้าขาวล่ะคะ
คุณนาหน้าขาวตอนนี้หน้ามอง <laughs> หน้ามองอะ
หน้าหมองอยู่ เอาเหรอเดี๋ยวคุยกันต่อเรียนถามนิดหนึ่งสิคะถ้าอย่างนั้นก็แสดงว่าคุณเศรษฐายังพอจะมีวี่แวว
นะ ค่ะ ยังมีวี่แววค่ะ
มีวี่มากกว่าคุณพิธาไหมคะ
มากกว่าค่ะ
มากกว่าเรียนถามนิดหนึ่งสิคะแล้วคุณอุ๊งอิ๊งกับคุณเศรษฐาล่ะคะดวงเขาเป็นยังไงคะ
ดวงคุณอุ๊งอิ๊งเหมือนถอยหลังอะค่ะ
เหรอ
เหมือนตั้งใจถอยตั้งใจสลัดอะไรบางอย่างออกไปเอง
ค่ะ
ค่ะใช่
แสดงว่าหรือคุณอุ๊งอิ๊งเธอทราบดีว่าเธอควรจะอยู่ตรงไหนเธอก็เลย move out ออกมานิดหนึ่ง
คิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วดวงของคุณอุ๊งอิ๊ง
เหรอคะ
มีสองทางแยกซึ่ง เมื่อเปิดล่าสุดก็คือ คุณอุ๊งอิ๊งถอยหลัง
ค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วเก้าอี้ประธานสภาล่ะคะเรียนเด่นแย่งกันนั่งกันเป็นเรื่องเป็นราว ถามท่านยมไม่ทีได้ไหมคะมันจะเป็นชนวนแห่งความแตกแยกทางด้านการเมืองบ้านเราไหมคะไอ้เก้าอี้ตัวนี้ค่ะ
ก็มันก็แตกแล้วใช่ไหมคะมันก็แตกแล้วแล้วก็ผลออกมาก็แตกค่ะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ทีนี้เรียนถามหน่อยค่ะเมื่อกี้บอกว่าคุณน้าหน้าขาวตอนนี้หน้าหมองคุณน้าหน้าขาวนี่ใช่คุณลุงป้อมไหมคะเรียนเห็นตอนนี้หน้าก็ขาวแล้วก็ยกสองมือนะคะ
คนนี้ต้องเป็นคุณลุง <laughs> ซึ่งดูแล้ว ไม่น่าใช่
เหรอคะ
ใช่
แต่มีคนก็พูดเมากันเด่นก็ไม่รู้นะคะ
ค่ะ
ท่านก็ไปบวชซะนานนานเรียนมาถามคำถามการเมืองขอประทานโทษ
อืม ค่ะ
พอจะคิดว่าเป็นไปได้ไหมคะที่เพื่อไทยจะไปจับมือกับลุงป้อมมาค่ะ
ถ้าถามว่าจับมือหนูว่าเป็นอยู่แล้วค่ะ
อ๋อ
จับอยู่แล้วแหละ
ไอ้เขาบอกเขาไม่ได้จับ
โอ้จับแน่นเลยค่ะ <laughs> น่าจะกอดกันนะ
ว้ายหมอปลายไปอยู่ไกลเกินไปเนี่ยฟังอะไรมาไม่รู้จริงเขาไม่ได้จับนะ
หนูว่าไม่รู้ <laughs> หนูแค่เปิดดวงถามท่านยม
อ๋อเหรอคะ เหรอคะเรียนถามหน่อยสิคะที่เขาแอบไปจับมือกันเหนียวแน่นแล้วพวกเราไม่รู้ตามที่หมอปลายพูดอ่ะ
ค่ะ อืม
มันมีข้อแม้ในการแลกเปลี่ยนให้อดีตนายกทักษิณกลับบ้านด้วยป่ะ
อ้าวทำเหมือนหนูไปนั่งอยู่กับเขา
แหมก็ต้องพอรู้พูดมาตั้งแค่นี้หมอปลายก็ต้องพอทราบแล้วแหละ
เออ ใช่
ใช่เหรอ
เพราะว่าเคยดูไว้ช่วงก่อนบวชก็คืออย่างนั้นนะคะ
เหรอคะ
ใช่ค่ะ
แล้วกลับมาก็จะยอมเข้าคุกเหรอคะ
ไม่เข้า
อ๋อไม่ต้องเข้าด้วย เนี่ยไม่เอาแล้วหนูไม่เชื่อแล้วแหละดูจะชอบกลชอบกลแล้วนะ ก็กฎหมายศาลเขาตัดสินแล้วคนจำนวนหนึ่งก็จะเข้าใจตามนั้นได้เหรอคะ
ก็ อ้าวเลือกตั้งเสียงข้างมากอยู่ดีกลายเป็นเสียงข้างน้อยเลยค่ะ อะไรก็เกิดขึ้นได้ <laughs> อืม
โอ้มันก็ดูแปลกๆนะคะ
ใช่ไหมคะ
สรุปแล้วสมมติเราไม่ได้ออกรายการทีวีกันนะคะ หมอปลายว่าใครจะได้นั่งเก้าอี้นายกอะ อย่าตอบแบบแบ่งรับแบ่งสู้เลยผิดก็ผิดถูกก็ถูกดวงจริงๆใครควรนั่งค่ะ อ๋อเหรอ อุ้ยตายพูดแบบนี้
เราเอาเราปลอดภัยก่อนดีกว่าค่ะ
เอาเราปลอดภัย
อืม หรือถ้ามาก็คือ มันก็ไม่ใช่ เสียงที่ถูกต้อง แต่ว่าคนก็พอยอมรับได้แต่ก็มีคน จำนวนมากที่จะออกมาแล้วก็สู้ ใช่ ยังไงไม่คุ้มค่ะก็อยากให้ทำให้ทุกอย่างมันถูกต้องตามระบบมากกว่าเพราะว่าถ้า ประท้วงทีหนึ่งคนออกมาทีหนึ่งเศรษฐกิจก็พัง ต่างชาติก็ไม่เข้าเพราะว่ารายได้ของเรามันมาจากการท่องเที่ยวเป็นหลัก ไม่คุ้ม
หน้าปุก็ไม่ได้หน้าขาวก็อดหน้าใหม่จะมาแทน
น่าแปลกด้วย
หน้าแปลกด้วย
ใช่
ไม่เคยคิดเลยมาจากไหนก็ไม่รู้
ไม่ค่ะ